ครับพี่น้อง มื้อนี้ต้มซั่วไก่บ้านนะครับผม ไก่บ้านนะครับ เดือดแล้วใส่พริกป่น ข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วลงไปนะครับ จะได้หอมๆ ครับ ใส่หมดเลย โอ้ อย่างหอม อย่างหอม แล้วก็คน ต้มซั่วไก่บ้าน ครับ ต้มซั่วไก่บ้านฉีกนะครับ ปิดแก๊สได้นะครับผม ปิดแก๊สได้นะครับ ไก่บ้านฉีกหอมๆ นะครับ ต้มซั่วนะครับพี่น้อง ต้มซั่วไก่บ้าน สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาต้มซั่วไก่บ้านนะครับ นี่นะครับ ไก่บ้านเรานะครับ ต้มซั่วไก่บ้านฉีกนะครับ หอมที่ใส่ก็จะเป็นผักแพวนะครับ ผักชีใบเลื่อย หรือว่าหอมเปรย์บ้านเฮานะครับ แล้วก็จะมีใบสะระแหน่นะครับผม ก็มีต้นหอมซอยนะครับ นะครับ ต้มซั่วไก่บ้านฉีกนะครับ อย่างหอมเลยนะครับพี่น้อง ใส่ข้าวคั่ว พริกป่นลงไปนะครับ นี่นะครับ ไก่บ้านฉีกนะครับ ไปครับพี่น้อง ได้เวลาแล้ว จวดจาดฟาดบึ้ม ตักเข้ามาครับ นี่นะครับ หอนๆ เลยนะครับผม ต้มซั่วไก่บ้านนะครับพี่น้อง หอมๆ เลยนะครับ ได้เวลาจวดแล้วนะครับ ไปพี่น้อง ตักข้าวมาครับ ได้เวลาแล้ว ไปกินกันเลย